อืมจังหวะนี้นะ beerja ช่วยเพื่อนยิงนะครับผ มโอ้ย
Marked a location.
beerja เก็บบอทอีกแล้วนะครับคิวนี้นะฮะโอ้โห จังหวะนี้นะครับ มากำลังเล็งเพื่อนเราอยู่นะ beerja ยิงสองตัวไปเลยนะครับสวยพี่สวยเก็บไปแล้วนะครับทำให้ทีมชนะนะฮะ
โอ้ไหนเจม
โอ้ขอบคุณที่รับชมนะครับอย่าลืมกดติดตามนะครับ
We are number one.
My-Life ibeer นะครับ บ๊ายบายพบกันใหม่นะครับ